วันนี้ Case Study พ่อแม่ลูกเขานัดไปเจอกัน
อ๋อ
เจอกันที่ไหนเดี๋ยวก็ ฟังกันต่อไปกันแล้วกัน
ครับ
เขานัดไปเจอกัน ในที่แห่งหนึ่ง แปลกดี พ่อ ถูกรถชนตาย
โอ้
แม่ โดดน้ำตาย
โอ้
ลูกชายคนที่สาม รักแม่มาก อยู่ดูแลอยู่ดูแลแม่ เพราะแม่เจ็บไข้ได้ป่วยด้วยโรคไตวายต้องล้างไตกันอยู่เรื่อยๆแต่แม่
ครับ
ชิงไป โดดน้ำตาย
ครับ
เพื่อจะหนีทุกข์
ครับ
กลายเป็นผีเสือปะจระเข้
ครับ
ลูกชายคนที่สามก็ คิดสับสนวิตกกังวล เราเป็นเหตุทำให้ แม่ตายเลยหนีสาบสูญกันไปเลย
โอ้
แล้วก็ในที่สุดพี่น้องเขาก็ไม่รู้นะ ว่าไปไหนหายไปเลยเนี่ย
ครับ
ก็ ฝันในฝันฝันในฝันกันไปเรื่อยๆติดตามตามติด ต่อเนื่องกันไปเลย ก็ ไปตามแม่ไปแล้ว
อ๋อ
เพราะนั้นคุณพ่อคุณแม่ ลูกชายคนที่สาม เดินทางไปสู่ปรโลกแล้ว
อ๋อ
แต่ก็แปลกไอ้ตรงที่ว่า เดินทางไปสู่ปรโลกณที่เดียวกัน
อ๋อ
เออ
โอ้
ตรงนี้เป็นสิ่งที่ น่าศึกษาทีเดียว
ครับ
ก็ พ่อ แว่นตาตกก้มลงเก็บรถบรรทุกเฉี่ยวชนไปเลย ตาย
อ๋อ
ตายแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเห็นไหมระเบิดเวลาของชีวิตเห็นไหม
ครับ
มันมานี่ตุ่มระเบิดไปเลย
โอ้
ตายก็ วนเวียนกันอยู่เจ็ดวัน ไปตาม สูตรชีวิต
ครับ
Formula Formula Life สูตรชีวิต ไปที่โน่นที่นี่เราคงนึกออก ใช่ไหมจ๊ะ
ครับ ครับ
ตายอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัวอย่างนี้เนี่ย แล้วพอโดยเฉพาะอุบัติเหตุ พอครบเจ็ดวันก็ต้องกลับมาที่เดิม
ครับ
จะไปวนเวียนที่ไหนที่บ้านที่หมู่ญาติเพื่อนฝูงธุรกิจการงาน วันสุดท้ายก็จะต้องกลับมายังที่เดิมที่ตัวตาย
ครับ
ซึ่งก็จะพบกับเจ้าหน้าที่ทันที
ครับ
เจ้าหน้าที่ก็พาไป ยมโลก
อ๋อ
อืม นึกภาพออกไหมยมโลก
อ๋อครับ
ไม่ออกก็จะได้ลองไปดูกัน
ครับ
ดูภาพดูภาพ
ดูภาพครับ
แต่จำภาพได้ว่าทุกขั้นตอนที่เขาพาไป
ครับ
พามิติแวบไปโน่นเข้าประตูกำแพง
ครับ
ไปหน้าลาน โรงวินิจฉัย ซึ่งเต็มไปด้วยนานาชาติหลากหลายทีเดียว
ครับ
แล้วก็ มีเจ้าหน้าที่ก็คอยเรียก จำได้ไหมจ๊ะที่ยืนอยู่ คล้ายๆบนโพเดียม
โพเดียมครับ
แล้วก็มี อะไรเจ้าหน้าที่ของยมโลกผิวดำ ตาพองหยักลังสีแดง
ครับ
เป็นกุมภัณฑ์น่ะ
ครับ
ฉันจตุ ที่มีกรรมมีเวรก็ต้องมาตั้งมีทั้งบุญทั้งบาปก็ต้องมา อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ ไม่สวยสดงดงามเลย
ครับ
ต้องมาทำหน้าที่อย่างนี้ โหดซาดิสมึง
ครับ
ทำตามหน้าที่มึง
ครับ
พอใกล้จะหมดกรรมก็ เบื่อเบื่อแต่ก็ต้องทำ
ครับ
ไม่อยากทำก็ต้องทำทำไปงั้น ฟันก็ฟันไปงั้นแต่ชั่วขาด
อ๋อ
อืม ไม่ใช่ขนาดฟันก็ไปงั้นเนี่ย
ครับ
แล้วก็มาถึงคราวที่เรียกเข้าไป พอเอ่ยชื่อก็ไปเดินอยู่ตรงกลางถนนจำได้ไหม
ได้
เดินขึ้นบันไดไปเลย เข้าสู่ท้องพระโรงวินิจฉัย
ครับ
เปลือยกาย ไปนั่งคุกเข่าอยู่หน้า พญายมราช
ครับ
ซ้ายขวาก็เป็นสุวรรณเลขาและสุวรรณเลขา
ครับ
พร้อมคณะ มีแถวเจ้าหน้าที่ ถือหอกถืออาวุธ โบราณ ดูน่าสะพรึงกลัวสลับ กับคบเพลิงในบรรยากาศที่ทึมๆทั้งร้อนทั้งทึม
ครับ
เราเห็นพญายมราช ไม่ได้มีเขา อยู่บนศีรษะ
ครับ ครับ
ไม่ได้มีเครื่องประดับเป็นหัวกะโหลกสร้อย
ครับ
สร้อยหัวกะโหลก แต่ก็มีเครื่องประดับของ
ครับ
ชั้นจตุมหาราชิกา มีดวงตาขมึงถึงสีแดง
ครับ
ฉายแสงวาบมาดู กับนักโทษต้องถือว่าเป็นนักโทษแล้ว นั่งคุกเข่าเปลือยกายก้มหน้า แล้วก็ซักถามประวัตินี่ทบทวนสำหรับผู้ที่อยู่ที่บ้านนะ
ครับ
พวกเราอยู่ในนี้เราจำกันได้
ครับ
แต่ต้องพูดยาวๆเพราะที่บ้านก็ไม่รู้
ครับ
เนี่ยอากงอาม่าอาเหล่าม่าเลย
ครับ
ท่านไม่ได้เห็น ก็ต้องเล่าให้ท่านฟังยาวๆหน่อย
ครับ ครับ
คิดถึงท่านจังเลยนี่นะ
ครับ
นี่ท่านจะคิดถึงครูไม่ใหญ่ไหมเนี่ย
คิดถึงครับ
อ้าว <laughs> นี่ก็เลยก็ต้องเล่าคิดถึงท่านเลยก็ต้องเล่ายาวๆพญายมราชซักถามประวัติเจ้ามาทำไมตรงนั้นอย่างนี้
ครับ
ที่นั่นที่นี่จะไม่เลื่อยไปเลย แล้วก็ดูภาพ
ครับ
ที่ปรากฏเกิดขึ้นกลางอากาศ
ครับ
ภาพที่ปรากฏหลังจากสุวรรณและสุวรรณ ปรากฏว่า เห็นภาพของในอดีตทำกรรมปาณาติบาตแล้วจะ เราเริ่มจะเข้าใจแล้วว่าทำไมตายโดยอุบัติเหตุหรือ
ครับ
อายุสั้นๆเนี่ยจะเป็นกรรมปาณาติบาตทั้งนั้น
ครับ
แต่รายนี้เคยจ้างวานฆ่าคน
อ๋อ
และฆ่าคนเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์
อ๋อ
จ้างเคยจ้างวานฆ่า เกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์ แล้วก็เคยฆ่าหมูเพื่อกิน
อ๋อ
นี่พูดถึงในอดีตนะ
ครับ
นี่เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเคยฆ่ามนุษย์ด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อถึงเวลาระเบิดเวลาแห่งชีวิตระเบิดตูมขึ้นขึ้นมา สิ่งที่ไม่ใครๆก็ไม่อยากจะให้เกิดก็เกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝัน
ครับ
ไม่คาดคิดมาก่อนเลย ก็มองเห็นภาพกลางอากาศ พอมองเห็นภาพฟ้องด้วยภาพก็ไม่มีอุทธรณ์ฎีกาแล้ว
ครับ
จะไป จ้างทนายจะมาอะไรต่างๆไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในที่สุดก็ถูกตัดสิน ว่าให้ออกไปทางประตูที่จะไปสู่วงแหวน
อ๋อ
ลงไปในหุบ
อ๋อ
ก็เดินลงกันไปเลยเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ลากฉุดกระชากลากตัวกันไปเลย
ครับ
จำภาพได้ใช่ไหมจ๊ะ
ได้
ถนนกลางที่เชื่อมระหว่างอาคาร
ครับ
ถัดไป ออกสู่ถนนวงแหวนซึ่งมีสองเลน
ครับ
เลนหนึ่งของผู้ที่ถูกวินิจฉัยว่าจะไปสู่สุคติภพ
ครับ
อีกเลนหนึ่งที่ติดอยู่กับขอบหุบ หุบเหวนั่น
ครับ
ก็โอ้โหหลากหลายเลย
ครับ
ถูกเจ้าหน้าที่เขาลากตัวไป โดนแทงด้วยหอกบ้างด้วยดาบบ้างอะไรสารพัด โดนทุบโดนถองโดนสารพัด เพราะไม่อยากไปอ่ะ
ครับ
มันอันตรายเสียงหวีดร้อง อืออึงระงมไปหมด แล้วก็ ถูกจับโยนลงไปเลย
โอ้
ข้างล่างเปลวเพลิงเยอะแยะ
ครับ
อันนี้ไม่ใช่โลหะกุมพีนะ มันคนละแห่งกันแล้ว
ครับ
ที่ภาพที่ออกมานั้นเป็นโลหะกุมพี
ครับ
อันนี้ไม่ใช่ ไปอีกแห่งหนึ่งแต่เป็นยมโลก
ครับ
ลงไปเนี่ย ถ้ามีเวลาละอารมณ์ก็จะค่อยๆทยอย วาดออกมาแต่ว่ามันเหนื่อยนะวาดเนี่ย มันเหนื่อยเหนื่อย
ครับ
เราดูแป๊บเดียวเนี่ย
ครับ
วาดตั้งนาน
ครับ
ใช้ทีมงานกันตั้งเยอะเหนื่อยนะจ๊ะ บางทีอาจจะตัดสินใจไม่วาดกันเลย เราไปเรื่อยๆเลย
ว่า
สับ
ว่า
วาด จะให้วาดมันก็ต้องปลดเครื่องกังวลให้สักหน่อย
ครับ
ฮะ
ยี่สิบองค์ยี่สิบแผ่น
ไม่ใช่ทำให้มันเสร็จเลย
อ๋อ ครับ
เออมันจะได้มีอารมณ์มีเรี่ยวมีแรงอะไร มันปลอดกังวล
ครับ
นี่ถูกเจ้าหน้าที่จับโยนลงไปเลยข้างล่าง รับต่อจากกองเพลิงไปถึง พื้นในหุบ โยนลงไประหว่างแผ่นหิน
อ๋อ
ซึ่งร้อน แล้วมันกระทบกันอยู่เรื่อยๆคล้ายๆกับอยู่ในขุม
โอ้
มหานรกขุมหก
ครับ
แต่นี่มันเบากว่า
ครับ
ไอ้ที่ขุมหกที่เกี่ยวกับ
พนัน
การพนันอะไรนั่นใช่ไหม
พนันครับ
นี่ใส่ลงไปแล้วก็ปึก
โอ้
คือจับตัวโยนลงไประหว่างนั้นแล้วแผ่นหินมันก็กระทบกันจนตาย อืม
เลย
นับครั้งไม่ถ้วน
อ๋อ
มันตายเหมือนไม่ได้ตายอย่างนั้นนะ
อืม
เนี่ยโดนนี้ปึ้งออกฟื้นปึ้ง มันเจ็บตอนก่อนจะตายเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
มันเจ็บนะ ทุกข์ทรมานมาก ไหนร้อนทั้งไฟ ไหนร้อนทั้งใจไหนร้อนทั้งกายทุกทุบ
อืม
อืม
ครับ
เละ แล้วฟื้น ตื่นมาก็รวมกันมันก็แปลกดีเหมือนกันนะ
ครับ
เละแล้วรวมได้นะ
ครับ
พอแยกมันก็รวม
อ๋อ
รวมทุบเละเละรวม นี่
อ๋อ
อย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยกระทบไปเรื่อยๆนี่เพราะกรรมไป ทั้ง ฆ่ามนุษย์แล้วก็ ฆ่าสัตว์ แต่ยังมีอีกหลายหลาย
ครับ
หลายกรณีทีเดียวเนี่ย
ครับ
ที่ต่างกรรมต่างวาระ จากนี้จะไปไหนกันอีกเยอะนี่จะถูกกระทบอีกยาวเลยทีเดียวนะ
อ๋อ
ยาวนานยาวนาน นี่ของบิดา
ครับ
ส่วนมารดา ที่โดดน้ำตาย เพราะว่า กลุ่มเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็เสียใจที่ พ่อตายหรือบิดาหรือสามีตาย
ครับ
แล้วก็ คิดสับสนร้อยแปดว่าจะเป็น ตัวจะเป็นเครื่องถ่วงทำให้ลูกเต้าเดือดเนื้อร้อนใจ
ครับ
ก็เลยโดด น้ำตาย
ครับ
โดดน้ำตาย ตายอย่างนี้ตายด้วยใจที่เศร้าหมอง
ครับ
มาก ที่จริงจะต้องไปมันไกลกว่านี้เนี่ย
อ๋อ
จะต้องไปไกลกว่านี้ทีเดียวแหละ อย่าไปฆ่าตัวตายกันนะลูกนะหนีเสือป่าจระเข้หลายครั้ง
ครับ ครับ
ถ้าเราทนต่อสู้กับความทุกข์ในโลกเราก็สร้างบารมีกันไป ตายทีเดียว
ครับ
แต่ถ้าโดดน้ำตายนี่นะ ไปเจอกันในยมโลก ที่จริงอันนี้มันจะต้องไปไกลทีเดียวกว่ายมโลก
ครับ
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะรู้สาเหตุทำไม ไปไม่ถึงตรงนั้น
ครับ
อยู่ในยมโลก ตายในยมโลกก็หลายครั้ง
ครับ
นาน ถ้าพ้นจากยมโลกมาเกิดเป็นมนุษย์ ผังที่ พอมีทุกข์แล้วต้องฆ่าตัวตายเนี่ย
ครับ
มันจะทำให้เราต้องฆ่ากันอีกหลายชาติฆ่าตัวตายเนี่ย
โอ้
อีก ห้าร้อยครั้ง
อืม
พอเกิดมาเป็นมนุษย์ ไม่ว่าจะมั่งมีสีสุขหรืออะไรก็แล้วแต่พอตอนสุดท้ายต้องฆ่าตัวตาย
ครับ
มันจะมีเหตุมีอะไรทำให้มีความคิดสับสนดิ้นรนไปฆ่าตัวตาย
ครับ
ถ้าโดดน้ำตายก็จะโดดน้ำตายกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันไม่ยุติธรรมเลยเนี่ย
โอ้ ครับ
เห็นไหมทำทีใช้หลายที ในยมโลกก็หลายครั้งนาน
ครับ
ทีนี้ไปยังไงที่ยมโลก พอ พอจิตมองปั๊บเจ้าหน้าที่เขาคอยเลย
อ๋อ
พอโดดตูมพอหลุดปั๊บเจ้าหน้าที่ก็ลากตัวกันไปเลยแล้ว
อ๋อ
ไปยมโลก
ครับ
พอจิตมันเศร้าหมอง ไปยมโลก ไปโดน ถูกจับกดลงไปน้ำร้อนเดือดๆในบ่อ
อ๋อ
ซ้ำแล้วซ้ำอีกอยากตายด้วยน้ำเหรอชอบงั้นเหรอ
อ๋อ อ๋อ
ตายขึ้น กึดตายขึ้น
อ๋อ
ตาย กดลงไปตายดึงขึ้นมาใหม่ฟื้นกดลงไปอีกตายนับครั้งไม่ถ้วน
อ๋อ
น้ำร้อนเดือดๆเราไม่ต้องเอาหัวลงเราลองเอานิ้วลงดู
ครับ ครับ
ว่างๆเนี่ยนะทดสอบดูนะแต่ความร้อนในยมโลกนะมันร้อนกว่าน้ำร้อนที่เราต้ม
ครับ
ในหม้อในกาน้ำนะ มา
อ๋อ
หลายหลายล้านเท่า
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกข์เขาจะขนาดไหน
ครับ
ถูกจับ กดลงไปเลย นี่เจ้าหน้าที่ก็กดลงไป ทั้งตัวนะ
โอ้
ไม่ใช่เฉพาะส่วนใดส่วนหนึ่ง
ครับ
ร้อนนะ
ครับ
ตายตายแล้วก็เอาขึ้นมาใหม่ฟื้นกดลงไปใหม่
โอ้
ซ้ำๆอย่างนี้แหละ เราก็ไปดูว่า บุพกรรมอะไรที่ทำให้มีระเบิดเวลาของชีวิตอย่างนี้เนี่ย อ่า ในอดีตเป็นเศรษฐี
ครับ
เงินกู้
เงินกู้
ดอกโหด
อ๋อ
บีบคั้นลูกหนี้
โอ้
ไม่จ่ายก็ จ้างคนให้ไปขู่ฆ่า
โอ้
ไปขู่ฆ่า ลูกหนี้กลุ้มใจก็เลยไปฆ่าตัวตายโดยการโดดน้ำตาย
อ๋อ
นี่ ไหนไหนใครใครออกดอกเงินกู้มั้ง ไม่มี
ครับ
น่ารักมาก
ครับ
นี่ก็ต้องอย่างนั้น
ครับ
ดอกโหด
โอ้
โหดซาดิสทีเดียว
ครับ
บีบคั้นลูกหนี้ ไม่จ่ายก็ส่งคนไปขู่
ครับ
ที่จะฆ่าอะไรต่างๆเหล่านั้น แต่ถ้าใครปล่อยเงินกู้ก็เอาพอดีพอดีนะลูกนะอย่าให้
ครับ
โหดมากนะ
ครับ
นี่ นี่คือบุพกรรม
ไม่
ไม่น่าเชื่อเลยนะ ตกลงกันยังดีระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้ว่าจะเอาดอกขนาดนี้
ครับ
แต่แล้วก็ ก็ไม่น่านะ
ครับ
ไม่น่าเลย นี่พอจนเนี่ย มันมีปัญหาอย่างเงี้ยกดดัน
ครับ
ต้องไปกู้หนี้ยืมสินเขา เห็นไหม
ครับ
จนนี่ดีไหม
ไม่ดีครับ
สมควรจนไหม
ไม่สมควร
นี่เห็นไหมถ้าใครไปจนชาติต่อไปนี่ถือเป็นความผิดร้ายแรงนะ
ครับ
เพราะให้โอกาสรวยแล้ว
รวย
บอกบุพกรรมบอกหลักวิชาอะไรทุกอย่างให้ไปรวยแล้วแล้วถ้าไม่ยอมรวยมีปัญหานะ
ครับ ครับ
นี่กรรมของแม่เห็นไหมจ๊ะเนี่ยเราก็จะต้องไปเจออย่างนี้ยุ่ง ลำบากเห็นไหมจ๊ะ
ครับ
นี่กรรมของการปล่อยเงินกู้ดอกโหดบีบคั้นลูกหนี้ไม่จ่ายก็ส่งคนขู่ฆ่า
ครับ
ลูกหนี้กลุ้มใจก็เลยไปฆ่าตัวตายด้วยการโดดน้ำตาย
ครับ
เพราะฉะนั้นกรรมนี้ก็เลยบีบคั้นให้ มาเป็นโรค ภัยไข้เจ็บ โรคไตวายไป ฟอกเลือด
ครับ
ฟอกไงก็ ไปขูดเลือดเนื้อก็อย่างนั้นนะนี่ก็ต้องฟอกกันไปเรื่อยๆแล้วก็ให้มีเหตุ
ครับ
ทำให้เกิดความคิดสับสนไปโดดน้ำตาย
ครับ
ทีนี้มาดูลูกชายคนที่สาม
ครับ
หายสาบสูญกันไปเลย รักแม่มากนะคนนี้
อ๋อ
แอบหนีไปฆ่าตัวตายเงียบๆเพราะเสียใจทำมีความคิดว่า เราคงเป็นสาเหตุทำให้แม่ตาย
อ๋อ
อย่าเห็นไหมเวลากรรมมันมาบีบคั้นเนี่ย
ครับ
มันจะคิดฟุ้งซ่านกันไปเรื่อยๆเลย
อ๋อ
ฟุ้งนั่นฟุ้งนี่เลย ในอดีตก็เคย เป็นลูกเป็นแม่กัน
อ๋อ
ในอดีตนั่นนะ
ครับ
เคยเป็นลูกเป็นแม่ แล้วก็ไปทำหน้าที่ทวงหนี้
อ๋อ
โดยวิธีไปขู่เข็นขู่ฆ่าเขา
อ๋อ
อย่างนี้เหมือนกันเลย
อ๋อ
แม่ลูกผูกพัน ตายแล้วก็เลยไปอยู่ยมโลก
อ๋อ
ใกล้กับแม่บ่อเดียวกันเพราะคิดถึงแม่ เจ้าหน้าที่ก็สงสารก็เลยพามาอยู่บ่อเดียวกัน
อ๋อ อ๋อ
กดน้ำร้อนเดือด
อ๋อ
ซ้ำแล้วซ้ำอีกเห็นไหมล่ะ
ครับ
นี่ รักมาก ถ้ารักไม่ถูกทางมีปัญหาอย่างนี้
ครับ
สามคนก็นัดกันไปยมโลก
อ๋อ
นี่ไปแล้วคุณพ่อคุณแม่คุณลูกชายคนที่สาม
ครับ
มีเห็นไหมกรรมอะไรก็แตกต่างกันไป
ครับ
แต่ไปกันตรงนั้น ทีนี้ก็ อืม คนที่สี่ที่ส่งเรื่องมาเนี่ยเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ ลูกอีกคนก็ที่ส่งเรื่องมา ตอนนี้อยู่ต่างประเทศ
อ๋อ
ไปอยู่ที่ลอนดอน
ครับ
ไปเป็นกำลังสำคัญของหมู่คณะที่นู่น
ครับ
ที่มาเกิดเป็นลูกเป็นแม่กันน่ะ เพราะเคย เป็นหลานกับป้า
อ๋อ
ตัวเป็นหลานแม่เป็นป้า
ครับ
ป้าที่เป็นเศรษฐีนีนี่
อ๋อ
ปล่อยเงินกู้นี่แหละ
ครับ
แต่ป้าก็เคยเกื้อกูล
ครับ
ช่วยดูแล เกื้อกูลกันไปอะไรต่างๆตัวก็รักป้ามาก
ครับ ครับ
แล้วก็เห็นดีเห็นงามก็เรียกว่าอนุโมทนาบาป
อ๋อ
นี่นะป้าเนี่ยนะออกปล่อยเงินกู้ไปอย่างนี้นะให้คนนู้นคนนี้ได้ดอกขนาดนี้ ได้มาแล้วก็เอามาซื้อที่ซื้อทางมา เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอย่างเงี้ยเออดีป้า
อ๋อ
ลุยเลย
อ๋อ
อ่า นี่เขาเรียกอนุโมทนาบาป
ครับ
ก็เลยได้มาเกิดเป็นลูกเป็นแม่กัน
อ๋อ
นี่ มีกระแสเหมือนกันมีเชื้อ
ครับ
มีเชื้อก็เลยดึงดูดก็หากัน ทีนี้ก็ถามว่า แล้วเขามีกรรมมีเวรอะไรนะถึงต้องไปอยู่ต่างประเทศ
อ๋อ
อยู่ไกลทีเดียวเนี่ย แต่ก็ได้มีโอกาสไปสร้างบารมีกับหมู่คณะที่นั่น
ครับ
ไปพบไปเป็นกัลยาณมิตร ได้สร้างวัดภาวนาเจริญภาวนาอะไรที่ ลอนดอน
นั่น
ที่นั่น ถ้าฟังอยู่นะลูกนะ ไม่ได้มีกรรมเวรอะไรหรอก แต่ว่า เคยสร้างบุญร่วมกันมา
อ๋อ
แล้วก็ต้อง แยกย้ายกันไปให้แสงสว่างต่อชาวโลก
อ๋อ
ก็จะต้องเดินทางไปอยู่ตรงนั้นแหละ
ครับ
ต้องไปทำหน้าที่นะลูกนะ
ครับ
ให้แสงสว่างกับเขา ชาวโลก ถ้าตัวเราสว่างไอ้ตรงนั้นก็จะสว่างไปด้วย
ครับ
ถ้าเราสลัวก็สลัวตาม
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่มีบุพกรรมอะไรหรอก
ครับ
แต่ว่าเคยสร้างบุญร่วมกันนะถึงเวลาก็จะต้องจัดสรรกระจายกระจายกันไปเห็นไหมล่ะ
ครับ
กระจายกันไปทั่วโลกเลย
ครับ
ถ้าเราอยู่รวมกันในที่เดียวกันแล้วเมื่อไหร่ แสงสว่างธรรมะจะไปทั่วโลกล่ะ
ครับ
อ่า ก็ดูอย่าง กัลยาณมิตรอมพรกิ๊บกิ๊บ
ครับ
อ่าเห็นไหม นี่เห็นไหมไปขยายที่นู่น ซึ่งมีอีกหลายคนเยอะแยะอยู่ที่นู่นเยอะแยะไปหมดเลย กระจายกระจายกันไปให้แสงสว่างแต่ที่มีที่ไปด้วยบุพกรรมก็มี
ครับ
ก็มีเหมือนกันนะจ๊ะ แต่นี่ไปนี่ ไปดีก็มี ไปแล้วเนี่ยมันก็ ไม่ค่อยดีก็มีเหมือนกัน
ครับ
แต่ในกรณีอันนี้ไม่เกี่ยวกับบุพกรรม
ครับ
นะจ๊ะ
ครับ
ทำบุญที่ทำไปให้น่ะ ไปถึงไหม บุญที่ทำไปให้เนี่ยทำตั้งหลายหลายอย่าง มันแค่ลดหย่อนผ่อนโทษนะลูกนะ
อ๋อ
คือเวลาที่ยังอยู่ในยมโลกก็จะสั้นลงไปเรื่อยๆจากล้านปีก็ลดลดลงมาเรื่อยๆสมมตินี่สมมติตัวเลขนะ
ครับ ครับ
ลดลงมาเรื่อยๆลดมาเป็นหลายๆแสนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
จากล้านมาเหลือหลายๆแสนจากหลายๆแสนก็ค่อยๆเหลือหลักแสนลงมาอย่างนี้
ครับ
แล้วจะทำยังไงล่ะก็ทำไปเรื่อยๆทำบุญไปเรื่อยๆแล้วบุญอะไรจะลัดที่สุดก็ถาม
ครับ อ๋อ
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
ครับ
ทำบุญอะไร อะไร
ทำให้เสร็จครับ
ทำให้เสร็จ ก็จะหย่อนไปเรื่อยๆ
ครับ
แต่ก็จะมีทางลัด
ครับ
ซุปเปอร์ไฮเวย์เนี่ยทางด่วน ที่จะไปช่วยได้ ก็คือ ลูกชายที่ส่ง case study นี้มาเนี่ย ไอ้ลูกชายลูกสาวเนี่ย ครับก็ลูกชาย ก็ต้องเข้าถึงธรรมกายนะลูกนะ
ครับ
ปฏิบัติให้เข้าถึงธรรมกาย เดี๋ยวจะได้ไปช่วยได้เหมือนคุณยายท่านไปช่วยไง
ครับ
ต้องปฏิบัติอันนี้ เป็นวิธีพิเศษ เร็ว ทีเดียวแหละ
ครับ
นี่ก็เป็นเรื่อง case study สำหรับวันนี้ก็คงจะได้ ข้อคิด
ครับ
พอสมควรนะจ๊ะ
ครับ
ว่ากรรมเนี่ยอย่าไปทำเลย อกุศลกรรม อย่าไปทำเลย
ครับ
ไม่ดี สิ่งที่เรากระทำเนี่ยล้วนแต่มีผลทั้งสิ้น ไอ้ที่ไม่มีผลแล้วเป็นไม่มีเห็นไหมจ๊ะเนี่ยอย่างที่เจอนี่แหละ อย่างที่เจอกันอยู่นี่